ป้าแอนกำลังยืนอยู่บนสะพานใหญ่ใจกลางเมืองเพชรบุรี เอกลักษณ์คือพระเจดีย์สีขาวของวัดมหาธาตุ แม่น้ำเพชรช่วงหน้าแล้งก็จะแห้งขอดแบบนี้ล่ะ คลิปเก่าๆป้าแอนเคยพาชมตลาดเมืองเพชรมาทั่วแล้ว แต่ยังไม่หมดซะทีเดียววันนี้จะพาไปซอกแซกต่อที่ตรอกตลาดริมน้ำ เดินลงจากสะพานมาแล้วเราจะเลี้ยวซ้าย ส่วนขวามือจะเป็นซอยของถูกที่เคยพาไปแล้ว เมื่อตอนเป็นเด็กเวลาป้าแอนเดินผ่านมาจะจำได้เลยว่าซอยนี้จะคึกคักมาก มีทั้งร้านทำขนมเปี๊ยะ ร้านของชำ ร้านขายยา ร้านบัตรกี ร้านทอง ร้านเย็บผ้า แต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลา ตอนนี้เหลือร้านค้าเพียงไม่กี่ร้านเอง อย่างเช่นร้านนี้เป็นร้านเย็บเสื้อผ้านักเรียนเก่าแก่มานมนาน สังเกตที่ตู้ชั้นวางของคลาสสิกมาก ซอยนี้เป็นชุมชนที่ได้รับการอนุรักษ์และเป็นถนนคนเดิน มีภาพวาดเก๋ๆน่ารักให้ไปเดินดูถ่ายรูปเล่นกันใครอยากซึ้งก็ต้องมาที่นี่ เพราะเป็นแหล่งขายซึ้งหม้อไหกระทะเครื่องครัวจิปาถะ และที่พลาดไม่ได้ต้องแวะกินข้าวแช่ร้านนี้ ข้าวแช่แม่ออนตลาดริมน้ำป้าแอนมากินเป็นประจำ เมืองเพชรมีข้าวแช่อยู่หลายร้านนะ แต่ป้าแอนชอบกินร้านนี้ กับที่กินกับข้าวแช่จะมีสามอย่างคือปลากระเบนผัด ลูกกะปิ แล้วก็หัวไชโป๊น้ำข้าวแช่จะอบด้วยควันเทียนกับดอกกระดังงา และโรยด้วยมะลิ กลิ่นหอมฟุ้ง กินแล้วชื่นใจจริงๆ ตลาดริมน้ำก็จะขายพวกของสดหมูเห็ดเป็ดไก่ ปลาทูปลาแห้ง ผักสดเส้นก๋วยเตี๋ยวถั่วงอกประมาณเนี้ย ปีนี้อาม่าเท่าไหร่แล้ว
แปดห้า
ขายตั้งแต่สาวๆเลยใช่ไหม
ใช่
อาม่าบอกว่าว่าไม่รู้จะไปไหน ก็เลยมานั่งขายของ แต่การขายของก็ทำให้อาม่าไม่เหงา เดินออกจากตลาดริมน้ำ เดินข้ามตรงไปก็จะเป็นตลาดทรัพย์สิน สองข้างทางก็จะมีของกินเยอะแยะไปหมด เมืองเพชรนี่ขึ้นชื่อเลยว่าของกินเยอะมากๆ แต่ป้าแอนจะเดินเลี้ยวขวาย้อนขึ้นไป ร้านค้าก็จะเป็นตึกเก่าๆดูแล้วย้อนยุคดี เป็นร้านพวกขายเครื่องสังฆทานเครื่องบวชร้านยาจีน ผ้าซิ่นผ้าถุงชุดไทยอะไรประมาณเนี้ย ร้านไหนที่เก่าแก่มากจะสังเกตได้ที่ชั้นตู้วางของ ตลาดเมืองเพชรนี่น่าเดินมาก แค่เดินชมบ้านชมตึกเก่าๆแค่นี้ก็เพลินแล้ว อ่า เดินมาเจอป้าที่ขายขนมถ้วย ไม่ค่อยเจอแกบ่อยนัก กำลังอยากกินอยู่พอดี ขนมถ้วยของเขาอร่อย ป้าบอกว่าถ้าอยากเจอตัวจริงๆ ตีห้าถึงเก้าโมงเช้า จะขายอยู่หน้าเซเว่นถนน สิบแปด เมตร หลังจากนั้นจะหาบไปเรื่อยๆ อยู่ไม่เป็นที่ วันนี้ป้าแอนก็พาซอกแซกเดินชมตลาดพอหอมปากหอมคอแค่นี้ก่อน แต่ก็ยังไม่หมดแค่นี้นะ เพราะเมืองเพชรยังมีอะไรให้ดูอีกเยอะ แล้วป้าแอนจะพาไปอีก อย่าลืมกดติดตามสับตะไคร้กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ป้าแอนด้วยนะ